สวัสดีกันนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาพูดไทยนะฮะก็สวัสดีคนไทยแล้วก็คนลาวที่เข้ามาดูคลิปบ่าวน้อยกันนะฮะทุกคน พี่ก็ได้ลงคลิปไปนะฮะ บ่าวน้อยก็ได้ลงคลิปไปนะฮะก็เป็นคลิปนี้เลยก็จะมีคนมาคอมเมนต์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ ก็เหมือนกับจะลาลุงท่านละนะฮะทุกคนก็มาคอมเมนต์อย่างนั้นอย่างนี้นะฮะก็ความหมายว่า ภาคอีสานนะฮะเป็นแผ่นดินของเรามาก่อนนะฮะอยากให้ลูกหลานรุ่นต่อไปทวงเอาแผ่นดินอีสานคืนมา ไม่ให้ไทยอย่างเด็ดขาดนะฮะพูดในทำนองนี้นะฮะก็มีคน มาคอมเมนต์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะผมก็อ่านบางสิ่งบางอย่างให้ทุกคนฟังละกันนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอ่านคอมเมนต์ให้ทุกคนได้รับชมกันนะฮะก็คอมเมนต์นี้เลยนะฮะทุกคนประเทศลาวเพิ่งเกิด เมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่สองนี่เองจากการ ที่ฝรั่งเศสยึดไปจากสยามแล้วตั้งประเทศลาวขึ้นมาส่วนภาคอีสานเป็นส่วนหนึ่งของสยาม คงสถานะถึงปัจจุบัน นะฮะภาคอีสานมีมาก่อนประเทศลาวแล้วมันจึงเป็นส่วนหนึ่งของประเทศลาวตอนไหนครูคะครูป่วยหรือเปล่าคะโอ้โห คอมเมนต์นี่โดนมากนะฮะทุกคนนะ อือหือมีคนคอมเมนต์ มากเยอะแยะนะฮะทุกคน คนไทยไม่ชอบคอมมิวนิสต์คนไทยชอบเสรี ไม่ชอบประชาธิปไตย <laughs> คือไม่ชอบลาวนั่นแหละนะฮะทุกคน ลาวโชคดีที่มีไทยได้พึ่งพาไทยโชคร้ายที่ไทยกวนใจโอ้โห โดนเลย เอาจริงๆถ้าลาวไม่ ลบล้างสถาบันเจ้าเชื่อว่าตอนนี้ลาวจะเจริญพอๆกับไทยแล้วแหละโอ้โห เอาตรงๆนะ ครับภาคอีสานไทยไม่เคยตกเป็นของลาวผมอยากให้คนลาวบางคนนะฮะโดยเฉพาะคุณครูและเจ้าหน้าที่ ออก มาเห่าว่าจะเอาภาคอีสานคืนไปไปเรียนจบป สาม แล้ว <laughs> แล้วจะได้รู้ประวัติศาสตร์มากกว่านี้อ้อยโหลดมากเลยนะ โอ้โหแรงมากนะแต่ละคนที่คอมเมนต์มานะฮะทุกคน ผมก็ไม่อ่านอ่านคำแรงๆมากนะฮะ คนอีสานจะเดิน แล้วเขาไปไกลแล้วเขาไม่คิดที่จะจะอยู่ใต้อำนาจของลาว ที่ได้ที่ไม่มีสติปัญญาในการนำพาประเทศชาติโอ้โห อือหือทุกคนโดนมากเลย เอาตัวเองให้รอดเป็นอันดับหนึ่งก่อนไหม แล้วจึงมาพูดให้คนไทย โอ้โห คนไทยพยายามสอนให้ลูกหลานสร้างมิตรภาพ แต่ลาวพยายามสอนให้ลูกหลานสร้างศัตรู ว้าว เก็ตนะทุกคน ตรงนี้กดไลค์ให้เลย อือหือ ขอพูดตามความจริงแล้วครับ อีสานก็คืออีสานไม่ใช่ลาว เพิ่งเกิดเมื่อไหร่นะ คนที่พูดคือเชื้อสายแถวไหน จริงไหมเอ่ย เราจะเอาคืนไปได้ไง ประวัติศาสตร์ความเป็นของโลก เขารู้ว่าแผ่นดินของลาวคือของไทยในอดีตถูกแบ่งแยกโดยฝรั่งเศส ไทยลาวถึงได้แยกกันอยู่อย่างนี้ ศึกษาเฮ้าหากเป็นความจริงที่ที่มากันก่อนที่อดีตไทยกับลาวคือพี่น้องกัน โอเค โอเค เข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้วครับ คุณพี่ ผมก็คนอีสาน เท่า เอ่อ เท่าพอใหญ่ครูอยากได้ภาคอีสานก็มาเอาเลย ผมขุดหลุมไว้แล้วที่ใต้ต้นมะม่วงมามา โอ้โห คำนี้แรงอยู่นะ หมายความว่าเขาขุดขุมไว้แล้วล่ะ ถ้าคุณลุงจะไปเอาก็มาเลย อย่างนี้นะฮะ ความหมายก็ทุกทุกคน <laughs> โอ้โห รักษาพื้นที่ตัวเองให้มันได้สากลครับ ถ้าอยากรู้แล้วแผ่นดินลาวที่มันยังไม่ใช่ก็ขายให้หมดครับ ใต้ดินทองคำในลาวมีมากพอใช้ใช้หนี้เลยนะครับ โอ้โห หมายความว่าแผ่นดินของเรามีทองคำเยอะแยะมากมายนะฮะ ให้ขายไปใช้หนี้จีนละกันประมาณนี้นะฮะทุกคน โอ้โห การศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญขนาดเป็นครูอาจารย์ยังคิดแค่นี้ไม่ได้ โอ้โห ทุกคนก็บ่าวน้อยก็เมื่อยเลยนะฮะในการอ่านนะฮะทุกคน สมมุติถ้าไทยเปิดให้คนลาวโอนสัญชาติไทยได้สงสัยเกือบหมดประเทศโดยที่บ่ต้องกวาดต้อน โอ้โห ยังไงอะรักษาสิ่งที่ตนมีอยู่ให้ได้แล้วค่อยมาพัฒนา กดติดตามกำลังใจให้ครับ แผ่นดินอีสานมักจะเดินลายแล้ว เอาคืนไปหยังค่อยบ่อยาก อ่า เอา ຂ້ອຍบ่อยากเป็นคนลาว เพราะคนลาวมันทุกข์ โอ้โห แรงมากนะ บ่าวน้อยอยากอยู่ฝั่งไทย ผมยินดีต้อนรับนะครับ โอ้โห จะเอาผมเป็นไทยเลยนี่วะ สวัสดีน้อง ครูลาวคนนี้สอนศิษย์มาจักปีแล้วครับ ผมไม่รู้นะฮะทุกคน <laughs> เขาเขาอยู่ในโซเชียลนะ ผมก็ไปเจอนะฮะโถผมไม่รู้นะฮะเนี่ย อยากได้ก็ให้พ่อใหญ่ครูคนนี้มาเอาเลยครับ จะข้ามโขงมาถึงด่านชายแดนได้หรือเปล่า น่าจะโดนสอนก่อน <laughs> ทุกคนผมก็อ่านจนเหนื่อยแล้วนะทุกคนก็มีเพียงแค่นี้นะฮะ ก็ไปดูคลิปนั้นได้นะฮะที่ผมได้พูดไปนะฮะทุกคนที่ออกมาคอมเมนต์ให้ผมก็เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะบางคนก็อยากเอาผมไปอยู่ที่ไทยเลยยินดีต้อนรับอย่างนี้อย่างนั้นนะฮะผมก็อยู่ที่ลาวของผมแล้วผมก็ภูมิใจแล้วนะ ถึงจะอยู่ที่ไหนก็มีความสุขได้นะฮะถ้าเราแบ่งปันความสุขให้กันนะฮะทุกคนก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคนขอจบเพียงไว้แค่นี้นะฮะบายบายเด้อ